สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะมื้อนี้เอ๋ยสิพามาเบิงอ่าผานบุกเบิกค่ะ ใส่รถไถรุ่น L นะคะ เริ่มตั้งแต่ L อ่า สามสิบถึงห้าสิบเลยนะคะ ตัวนี้รหัส บี พี สอง สอง สี่ เอฟ นะคะ เป็นของตราช้างนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ทางร้านเฮาจะส่งฟรีร้อย กิโลเมตรนะคะ ซื้อของกับทางร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์มื้อนี้นะคะ มีส่วนลดแล้วก็ของแถมทุกรายการนะคะ ผานกะสิประมาณนี้นะคะ งามๆเลยนะคะ ใบคัดท้ายก็ใส่ได้อีกด้นๆเลยนะคะ ใบผานก็ใส่ได้อีกยาวๆเลยนะคะเป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ หูสลักกะยังสวยๆดีๆเลยนะคะ เบิ่งที่หูสลักเลยค่ะ ยังสวยๆเลยนะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจผานบุกเบิกนะคะ ที่กำลังหาผานบุกเบิกเป็นผานสามนะคะ ของตราช้างกะ เข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ จับพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์หรือไอเกษตรยุคใหม่ได้เลยนะคะค้นหาใน Google กะเจอนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ค่ะ อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ค่ะ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ของเฮาเปิดให้บริการทุกมื้อค่ะบ่มีวันหยุดนะคะ อ่า ปีใหม่ก็บ่หยุดนะคะ แล้วก็มีบริการส่งฟรีร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็เข้ามาเลือกชมก่อนได้ค่ะ มีบริการขนส่งทั่วประเทศไทยนะคะ มื้อนี้เอ๋ยกสิพาชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาชมอีกหลายๆตัวนะคะ มื้อนี้กะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ